อาการนอนกรนเป็นยังไง เกิดขึ้นจากอะไร มาฟังกันครับ อันนี้เป็นภาพตัดขวางของใบหน้าเรานะครับ ปกติแล้วทางเดินอากาศจะเข้าทางรูจมูก แล้วก็เข้าทางปากเราได้นะครับ อากาศผ่านทางจมูกมาที่บริเวณลิ้นไก่ผ่านมายังบริเวณคอหอยเข้าสู่หลอดลม ลมจากปากก็เข้ามาผ่านลิ้นเรามาที่โคนลิ้นเข้าสู่หลอดลมเหมือนกันนะครับ และจะเกิดเสียงนอนกรนเมื่อไหร่ เมื่อมีการอุดกั้นสองจุดครับ จุดแรกก็คือบริเวณลิ้นไก่เราครับ ตกลงมาทำให้ลมที่ผ่านจาก ช่องทางเดินอากาศทางจมูกผ่านมาที่คอหอยไปไม่ได้ เลยเกิดเสียงดัง กับลิ้นของเราครับ ตกมาดูบริเวณด้านหลัง ก็ทำให้ลมจากปากเราผ่านไปยังคอหอยไม่ได้เหมือนกันครับ ก็เลยมีเสียงกรนเกิดขึ้นตรงจุดนี้ครับ ถ้าอาการอย่างที่หมอได้กล่าวมา ถ้าเป็นไม่มาก มีแค่เสียงรบกวนคนข้างๆที่นอนเท่านั้น นานๆเป็นทีก็ไม่เป็นไรครับ แต่จะเป็นอันตรายก็ต่อเมื่อ กรนนานมากแล้วมีการหยุดหายใจหรือหายใจไม่ออกเป็นช่วงๆ อันนี้ครับจะอันตรายเพราะร่างกายจะขาดออกซิเจน ไปเลี้ยงสมอง ลมไม่สามารถเข้าไปในปอดเราได้นะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ของคนนอนกรนมักจะเกิดจากที่อายุมากขึ้น บริเวณโคนลิ้นไก่หรือลิ้นเนี่ยกล้ามเนื้อความแข็งแรงลดลง ก็เลยเกิดอาการหย่อนแล้วก็เกิดการอุดกั้นได้อย่างที่หมอได้กล่าวไปตอนต้นคลิป อีกสาเหตุนึงก็คือมีสิ่งอุดกั้นบริเวณคอหอยหรือบริเวณเหนือหลอดลมเรา ที่พบส่วนใหญ่เลยมักจะเกิดจากทอนซิลโต อ้วนครับน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ บริเวณเนื้อบริเวณคอมากขึ้น ก็เลยเกิดอุดกั้นได้มากขึ้น หรืออาจจะเกิดจากเนื้องอกบริเวณคอหอยเรา หรือมีบริเวณคอหอยเราเนี่ยเกิดการบวมอุดกั้นเกิดขึ้นนะครับ สรุปสาเหตุหลักๆของการนอนกรนมีอยู่สี่สาเหตุหลัก สาเหตุแรกที่พบบ่อยที่สุดนะครับก็คืออ้วนครับ ความอ้วนจะมีการสะสมบริเวณไขมันที่โคนลิ้นคอหอยทำให้ช่องว่างระหว่างคอหอยกับโคนลิ้นเนี่ยแคบลง จึงเกิดการหายใจแล้วมีเสียงดังเกิดขึ้น มีเสียงกรนเกิดขึ้นครับ สอง อาจเกิดจากบริเวณโครงสร้างใบหน้า คนที่มีคางเล็ก หรือคางเนี่ยล่นไปทางด้านหลัง ทำให้โคนลิ้นเนี่ยหย่อนมากกว่าปกติ คอหอยตีบแคบก็เลยมีเสียงกรนเกิดขึ้นครับ สาม อายุที่มากขึ้น บริเวณกล้ามเนื้อคอหอยก็จะตึงตัว ลดลง หย่อนตัวลง ทำให้เกิดช่องว่างแคบลง เกิดเสียงกรนเกิดขึ้น และ สี่ อาการภูมิแพ้ครับ คนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ จมูกตัน น้ำมูกเยอะ เสมหะเยอะ แน่นจมูก ก็จะมีอาการอ้าปากเวลาหายใจได้ หรือเวลานอนหลับได้ เวลาอ้าปากหายใจเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะหย่อนมากกว่าปกติ แล้วก็เกิดเสียงกรนได้ครับ